สวัสดีค่ะ หลังจากเราแจกลูกไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็อ่านให้เป็นคำกันนะคะ หรือเรียกว่าอ่านสะกดคำนั่นเองนะคะ ลักษณะคล้ายๆ แจกลูกนะคะ แต่ว่าอันนี้เราสามารถอ่านออกเสียงให้มันเป็นคำได้ โดยเริ่มจากคำก่อนนะคะ คำก็คือคำว่า ตา ถูกไหมคะ แล้วทีนี้พยัญชนะอะไร พยัญชนะตอเต่านะคะ ผสมด้วยสระอานะคะ เวลาอ่านสะกดให้สะกดว่า ตอ อา อ่านว่าตา แบบนี้นะคะ คำต่อไป งา งอ อา งองูนะคะ พยัญชนะต้นแล้วสระก็คือสระอา อ่านสะกดว่า งอ อา งา ต่อไปคำว่ามา อ่านว่า มอ อา มา ต่อไปคำว่าขา อ่านว่า ขอ อา ขา ต่อไปคำว่ามี อ่านว่า มอ อี มี ต่อไปคำว่า ดู สะกดว่า ดอ อู ดู ต่อไปคำว่า หู สะกดว่า หอ อู หู ทีนี้นะคะมาดูข้างล่างเราจะมาฝึกอ่านเป็นคำกันนะคะ โดยที่เราไม่สะกด เพราะว่าเราอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าเราเคยอ่านคำนี้แล้ว เราก็จะสามารถอ่านออกนั่นเองนะคะ มาเริ่มอ่านกันนะคะ คำแรก มา ดู หู กา งา ดี มี ขา ตา มา แบบนี้นะคะ เด็กๆไปฝึกอ่านกันนะคะ